มัครสมาชิกนะครับ ผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ ก็หลังจากที่เรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็ ให้เรานะครับ กรอกสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ โดยที่ช่องแรกนะครับ ช่องแรกนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็คือเป็นชื่อสำหรับการเข้าสู่ระบบของเรานะครับ คุณจะตั้งอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ผมขอตั้งเป็น Make Money TV แล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อจริงนะครับ ชื่อจริง ให้เรากรอกชื่อจริงเป็นภาษาไทยนะครับ ช่องต่อไปนะครับ ช่องต่อไปก็เป็นนามสกุลมันก็บอกอยู่แล้วครับผม มันมี field บอกอยู่ข้างในแล้วนะครับ ผมว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้อีเมลให้เรากรอกอีเมลจริงนะครับ ที่ใช้ในการ สมัครแล้วก็บางทีก็อาจจะมีการยืนยันตัวตนนะครับ กรอกไปเลยครับอีเมลเสร็จปุ๊บ ส่วนใครที่ไม่รู้จักว่าอีเมลคืออะไร เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับ หรือจะให้อยู่บนตัว i ข้างบนวิดีโอนะครับ รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่รหัสอีเมลของเรา เป็นรหัสในการเข้าสู่ระบบของเว็บเจ้าตัวนี้นะครับเราตั้งใหม่ได้เลย แต่ย้ำว่าต้องจำได้นะครับ เน้นย้ำว่าเราต้องจดใส่กระดาษไว้ด้วยนะ โอเคนะจำให้ได้นะครับ เปลี่ยนภาษา ช่องต่อไปก็ให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับผม ช่องนี้นะครับ เลขบัญชีนะครับ เลขบัญชี เป็นเลขบัญชีที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นกรอกให้ละเอียดดูให้ดีว่าเรากรอกถูกไหมนะครับ โอเค ผมก็จะทำการกรอกนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ให้เราเลือกนะครับ มันจะมีแค่ 1 2 3 4 5 6 จะรองรับแค่ 6 ธนาคารเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ ไม่มีบัญชีธนาคารเหล่านี้นะครับ ก็ ยังสมัครไม่ได้ แต่สามารถเข้าร่วมกลุ่มก่อนได้นะครับ ผมจะทิ้งกลุ่มไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อมีการอัปเดต ดังนั้นใครที่ยังไม่มีธนาคารตัวนี้ งดสมัครไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งสมัครนะ แต่สามารถเข้ามาร่วมกลุ่มก่อนได้นะครับ อันนี้เป็นบัญชีของเรานะครับ เลือกอันนี้เป็นกรุงไทย อันนี้เป็นกสิกรไทย อันนี้เป็นกรุงเทพ อันนี้เป็นไทยพาณิชย์ อันนี้เป็นกรุงศรีออมสินมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ผมจะต้องอ่านทำไมเนี่ย แล้วทีนี้ให้เราเลือกครับ เป็นธนาคารอะไรครับ ไทยพาณิชย์ โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกยอมรับข้อตกลงนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกคำว่า สมัครสมาชิกเลยครับปุ๊บ แบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งบอกว่า successfully นะครับ สมัครสมาชิกสำเร็จ กรุณากดโอเคไปล็อกอิน โอเค กดโอเค โอเค นี่นะครับ ทีนี้มันก็จะเด้งให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้ก็ให้เรากรอกชื่อ ช่องในการเข้าสู่ระบบตรงนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะ มันเป็นช่องแรกที่เราตั้งเมื่อกี้นะ ตั้งที่เป็นช่องแรกเลยที่เป็น username นะครับ ทีนี้รหัสผ่านตัวนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ไม่ใช่รหัสผ่านอีเมลของเรา เป็นรหัสผ่านที่เราใช้ในการเข้าสู่ระบบของเว็บเจ้าตัวนี้นะครับ กดเลยครับ ทีนี้เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ดึงมันบอกว่า successfully เข้าสู่ระบบสำเร็จ โอเค ถูกต้อง มันก็จะเด้งฟุบฟับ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 ชิงชังชิงชังชิงชัง อ๋อ นี่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโฆษณามันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอครับทุกคน เฮ้ย นี่1 บาท 3 บาท เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่ามันกี่อันนะครับ ว่ามันกี่อัน 1 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 39 บาท พี่น้อง 39 บาทวิธีการทำงานก็ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้โฟกัสที่ การทำงานก่อนนะครับ เรื่องอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังมานี่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ให้เรากดตัวที่มันแพงที่สุดก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถกดได้หมดนี่หรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่ามี ผมไม่รู้ว่ามันจะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ กำหนดว่าให้เรา กดได้กี่บาทนะครับ ผมจะกดตัว3 บาทก่อนนะนี่นะครับ มันจะขึ้นว่า3 บาท กดไปที่รูปภาพเลยครับ ระยะเวลา10 วินาที พอกดไปแล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อ มันจะขึ้นนี่นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ กรุณารอสักครู่ มันนับถอยหลังให้เรานะครับผม มันนับถอยหลังให้เราตรงนี้ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ มันบอกว่ารับเงินสดรางวัล3 บาท ให้เรากดยืนยันตัวตนครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ก็ถ้ามันขึ้นถูกปึ๊บ ไงต่อวะ อ๋อ ให้เรากดรับนี่นะครับ กดรับปึ๊บ นี่มันบอกว่า successfully แล้วนะครับ โอ้โห ง่ายมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะเข้ามาในกระเป๋าของเรา เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะว่ามันจะได้หมดหรือเปล่านะ โอเคนะ การทำงานก็ไม่ยากเลย ง่ายๆ เดี๋ยวผมขอข้ามไปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ <laughs> เมื่อกี้นะครับผมนั่งกดไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมก็นั่งกดไปกดไปกดไปมันไม่รู้มันไม่หมดสักทีอะพี่น้องครับ มันเหมือนกับว่า มันสามารถกดได้ตลอดอะเนาะแต่ว่าเงื่อนไขของการถอนเงินมันก็ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบทำคนเดียวไม่เคยแนะนำใครอะนะครับแต่ว่า ลองสมัครเข้ามาดูก่อนครับผมว่าเราจะสามารถนะครับพิชิต เงื่อนไขนั้นยังไงนะครับมาดูครับการถอนเงินของเขานะครับมันมาอยู่ที่เมนูการถอนเงินครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บตึงกดมาแล้วใช่ไหมครับ มันจะขึ้นนะครับเลขบัญชีตอนที่เรากรอกสมัครสมาชิกแล้วก็ ชื่ออ้าวผมกดผิดแล้วเนี่ยกรุงไทยผมเลือกเป็น SCB โอ้โหกรอกเลขผิดเลยอะทุกคน กรอกเลขผิดอะ โอ้โห เราจะแก้ไขยังไงวะเนี่ยติดต่อแอดมินก็ไม่ได้ ผมว่าผมเลือกไทยพาณิชย์ทำไมเป็นอันนั้นวะโอเคมาดูปัญหาของผมเดี๋ยวผมลองแก้ปัญหาเองนะครับทีนี้ มาดูยอดขั้นต่ำในการถอนก็คือ 1,000 บาทนะครับแล้วก็เงื่อนไขการแจ้งถอนต้องมีสมาชิกต่อท่าน50คนและต้องมีจำนวนคลิกในระบบ ครบ 3,000 ครั้งนะครับจำนวนคลิกสะสมนี่มันจะบอกของเรานะครับตอนนี้คลิกไป74คลิกจำนวนเพื่อนที่แนะนำอะไรประมาณเนี้ยยืนยัน อ๋อ ผม ใส่เลขบัญชีผิดไปนะดังนั้นใครที่จะ สมัครสมาชิกผมเคยย้ำไปเมื่อกี้นะตอนที่ผมสมัครสมาชิกผมบอกว่ากรอกข้อมูลจริงนะครับดังนั้นตอนนี้ผมมาผิดพลาดไปแล้วอย่าให้มีความผิดพลาดของกับทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปดูว่าวิดีโอผมเนี่ยผมกดไทยพาณิชย์นะผมจำได้ว่ากดไทยพาณิชย์แต่มันดันมาเข้ากรุงไทยได้ไงผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนะ ก็การทำงานก็มีเพียงเท่านี้ส่วน การแนะนำเพื่อนนะครับก็มาที่คำว่าลิงก์แนะนำตรงนี้ครับ พอคุณกด Copy ปุ๊บ คุณก็จะได้รับ10 บาทเมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยสมัครเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับก็ยังไงซะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับสมัครให้เป็นข้อมูลจริงแล้วก็ ย้ำหน่อยนะครับว่าการสมัครต้องบรรยะบรรยังบรรจง กดให้ถูกนะครับ ถ้าพลาดเหมือนผมไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงตอนนี้ผมติดต่อแอดมินไม่ได้เพราะว่าเว็บเนี่ยมันเพิ่งเปิดมันเพิ่งมีสมาชิกเนี่ย97 98 คนเองตอนที่ผมสมัครอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อแอดมินตรงไหนนะครับ มันไม่มีช่องทางให้ติดต่อแอดมินมันเหมือนกับเว็บเพิ่งเปิดมาใหม่แบบสดๆร้อนๆยังไม่มีการตั้ง support อะไรนะครับนี่นะครับพวก Instagram พวก Facebook เนี้ยเขาก็ยังไม่ได้ add นี่นะครับกดไปปุ๊บมันก็เป็นหน้าเปล่าๆนะครับมันยังไม่ได้ add อะไรเลยนะครับก็คือเป็นเว็บใหม่สดๆเอี่ยมๆเลยนะครับก็ใครที่ สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถทำงานได้เลยส่วนใครทำได้เท่าไหร่แล้วนะครับมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอด้วยหน่อยนะครับแล้วก็ ใครที่ถึง 1,000 บาทแล้วก็ถอนได้เนี่ยก็มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับโอเคสำหรับกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มไว้ให้สำหรับปรึกษากันแล้วก็พูดคุยกันนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็อย่าเอาเว็บอื่นมาลงในกลุ่มนะครับเพราะว่ามันจะสับสนกันนะครับผมทำหลายเว็บแต่ผมไม่เคยเอาลิงก์ไปโพสต์ว่ากลุ่มนี้ต้องโพสต์ลิงก์นี้ไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แล้วกัน มันไม่มีอะไรมากมายเลยครับแนะนำเพื่อนก็คือได้แค่ค่าแนะนำ10 บาทผมไม่แน่ใจว่าจะได้ค่าทำงานด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้บอกไว้นะครับโอเคก็ขอฝาก